สวัสดีค่ะ มาพบกับหอยแล้วค่ะมื้อนี้หอมมาทำความสะอาดเด้อค่ะ พักเที่ยงกินข้าวเด้อจะมีหยังหอมมีข้าวเหนียว ไก่ทอด ปลาแดกค่ะ แล้วก็ อันนี้หน่อไม้ผักกาด หมกหน่อไม้แล้วก็ซุปบะเขือเด้อค่ะ ไอ้มื้อนี้หอมมาเฮ็ดบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ร้อยห้าสิบตารางวาเด้อค่ะตารางเมตรหรือตารางวาเนี่ยล่ะหลังใหญ่อยู่ค่ะหอมก็เพิ่งมาเฮ็ดมื้อนี้มื้อแรกเด้อค่ะ ก็เมื่อยก็เลยสิพักกินข้าวเด้อค่ะมากินข้าวนำกันเด้อค่ะเดี๋ยวหอมสิพาเบิ่ง บ้านเอ่อย่างเบิ่งจะเข้าเด้อค่ะเดี๋ยวหอมก็สิทำความสะอาดต่อ บ้านหลังนี้ราคาเท่าใดก็สองสามล้านพุ่นเหรอค่ะ แพงอยู่ค่ะเพราะว่าเขาขายนะพอเขามาทำความสะอาดเขาไอ้มาทำทำความสะอาดแล้วเขาก็สิให้คนมาถ่ายรูปแล้วเขาก็สิ ลงในหนังสือในอินเทอร์เน็ตขายด้วยค่ะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่เขามาเป็นกำลังใจหอมอยู่ตลอดเวลาด้วยค่ะมากินนำกันด้วยค่ะ มากินนำกันด้วยค่ะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เลย แซ่บๆค่ะ พี่วิไลพี่นิดพี่หน่อยพี่จ้อยพี่ใจ น้องหน่อย พี่จี๊ดปลาไก่ปลาไก่อินเดีย ไม่กินนำกันด้วยค่ะหอมดังกินสิละค่ะ แซ่บเพื่อเก่า มาเจ้าค่ะ เพราะว่าบ้านหลังนี้มันอยู่ไกลจากมองไอ้หอมพักนะ แฟนเพิ่นเขากะกลางคืน เพิ่นสวาดูฝุ่นแล้วเพิ่นก็ไปนอนอีกห้องนึง ซุปมะเขือแซ่บๆมกน้ำมันก็แซ่บ เฮ็ดงานใหม่ไหมสิแซ่บทุกอย่างเลย บ้านหลังนี้เขาให้เวลาหามื้อ แซ่บ มื้อนี้หอมหยุดจากบ้านยายหอมก็เลยมาทำความสะอาด ทำความสะอาดก่อนมานะ ทอดโครงไก่ ซื้อขามาแล้วหอมก็ เอามาแล่เนื้อออกหอมมากินกระดูกมาแทนกระดูกนะ เอากระดูกมาแอะ มาชุบแป้งทอด มื้อนี้อาจสิบ่เห็นกับเขาวเด้อขอโทษหลายๆเด้อเพราะหอมนั่งกับพื้น ซุปเปอร์เกอร์แซ่บแซ่บ มะเขือแช่แข็ง ออกมาซุปแซ่บ หอมกำลัง <coughs> อืมเครื่องล้างจานหอมสิเอาพวกไอ้ ไอ้โลไอ้พวก ในตู้เย็นน่ะพวกที่ ของในตู้เย็นที่แบบว่ามันเป็นพวกกล่องพวกไอ้ สั้นน่ะนะเอาของมาใส่ตู้ ไอ้เครื่องซักเอ้ยเครื่องล้างจาน ประหยัดเวลาเฮาเนาะ บ้านหลังนี้ก็งามอยู่มันอยู่ในเมือง อยู่ในเมืองนะนะ <coughs> พอแล้วเพราะว่าถ้ากินอิ่มหลายมันสิขี้คร้าน หอมก็สิไปแล้วเด้อค่ะเดี๋ยวหอมจะพาไปย่างเบิ่งบ้านเด้อค่ะ เดี๋ยวไปย่างเบิ่งบ้านนำกันไปค่ะเขาเด้อค่ะ ทางเขาหันมาทางนี้ก็ ทางนี้ก็เป็น โคเอ่อโคดิโดโคดิโดมองทางเขานะ <coughs> ข้างนี้ก็เป็นกระจกเด้อค่ะตู้กระจก ตู้กระจกเลื่อนได้เด้อค่ะเลื่อน นี่ค่ะ เป็นตู้กระจก บ้านหลังนี้หอมยังสนใจได้งามค่ะ ไอ้ซ้ายมือนี่ก็เป็นห้องครัวเด้อค่ะ อันนี้ห้องครัว ก็มีเตาแก๊ส เตาแก๊สแล้วก็เตาอบ นี่ค่ะตู้ เครื่องล้างจานหอมกำลังล้างจานอยู่ อันนี้ก็เป็นตู้ข้างบนเด้อค่ะ ฝั่งนี้ก็ เป็นตู้เย็นเด้อค่ะตู้เย็น อันนั้น ตู้แช่แข็งที่เปิดตู้ไว้ผมกำลังเอาไอ้ เอาไอ้แนวใส่กับข้าวออกมาล้างเด้อค่ะ นี่ค่ะที่หอม ประหยัดเวลาเด้อค่ะประหยัดเวลา อันนี้ก็เป็น เอ่อหน้าต่าง นี่ก็เป็นตู้ใส่ ของเด้อค่ะ ลิ้นชักอะนะลิ้นชักแบบว่า เนี่ย อันนี้ก็เป็นห้องนอนเด้อค่ะ สงสัยจะเป็นห้องนอนเด็กน้อยเด้อค่ะ แต่ว่าหน้าต่างห้องเฮ็ดแล้วแล้วเหลือแต่ตู้บ่ทันได้เฮ็ด เบิ่งไฟ ไฟนี่น่าฮักเลย อันก็ข้างนอกเด้อค่ะ เป็นข้างนอก หอมเห็นไอ้เริดวินแบกหอมสิไปเก็บอยู่ นี่ ก็เป็นตู้เสื้อผ้า หอมบ่ทันได้ทำความสะอาดเพราะต้องดูดฝุ่นก่อน มาทางนี้ก็สิเป็นห้องน้ำเด้อค่ะ ห้องน้ำ ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำมีสองห้องเด้อค่ะ นี่ห้องใหญ่ ฝั่งนี้ก็เป็นห้องนอนเด้อค่ะ ห้องนอน ตู้กระจก นี่ก็เป็นตู้หอมบ่ทันได้เฮ็ดหอมเฮ็ดแต่หน้าต่าง เพราะว่าแฟนสิเฮ็ดกับไอ้ตู้เด้อค่ะ หน้าต่างเพิ่นบ่มักเฮ็ดเพราะว่าเพิ่นว่ามันยาก อันนั้นหม้องหอมนั่งกินข้าวเบิ่งหน้าต่างอันนี้ ใหญ่มากเลยค่ะ หน้าต่างใหญ่ๆ อันนี้ก็ที่ผิงไฟเด้อค่ะ แนวผิงไฟ อันนี้ก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ หอมก็สิเริ่มหอมเฮ็ดไอ้กระจกแล้วแล้วหอมก็สิเริ่มเฮ็ดตู้พวกนี้เด้อค่ะ มาฝั่งนี้ อันนี้ก็เป็นระเบียงแล้วค่ะ ระเบียงข้างนอก นี่ค่ะ เพราะว่าห้องนี้เขาไอ้สั่งเพิ่มเด้อค่ะ ก็เจ็ดร้อยคน นะคะทำความสะอาด เจ็ดร้อยคนก็ตีไปสองพันกว่า ห้องเดียวนี่ มาทางนี้ มันแบบ อันนี้ก็เป็น ระเบียง มานี่ก็เป็น <laughs> หอมยางรัดเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นไอ้โคดอีโดเด้อค่ะ มานี่ก็เป็นห้องน้ำ นี่ค่ะห้องน้ำ ห้องน้ำ แฟนนอนค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็น ห้องไอ้ซักผ้าเด้อค่ะ ก็มีตู้เครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องอบเด้อค่ะ หนูหอมตอนแรกเพิ่นว่าเพิ่นนอนบ่ได้เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เปิดหน้าต่างหอมก็เลยเปิดหน้าต่าง อันนี้ก็เป็นหม้องอาบน้ำเด้อค่ะ อบซาวน่า นี่ก็เป็นห้องนอนเด้อค่ะ ห้องนอน ก็มีแค่ตู้กระจก แค่เดียวเด้อค่ะ ไปไปห้องครัว อันนี้เออไอ้ Tapete กระดาษเอออิหยังก็เขาเรียกว่า หอมมักได้เลยคล้ายๆไอ้กระดาษกล่องของขวัญอะ สีงามดิ เป็นจังใดคะ เห็นแล้วหอมก็สิ เป็น Tapete นะนะไอ้กระดาษไอ้ติดผนังนะคะ ไปแล้วนะคะก็ขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะ ที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ รักทุกคนค่ะ